ลองดู แต่ว่ามันจะเล็กกว่าไซส์ปกตินิดนึง
ใช่ไหมน้องไอต้องแปะแล้วแหละ
เอาเหรอ อ่ะพี่พึ่งลองหนูเท่าพี่พึ่ง
ฮัลโหล ยัง
เนี่ยฝั่งนี้จะดัง คุณยายคุณยายต้องมาฝั่งนี้คุณยายจ้ามันมืดนะ
พี่อุ้มอ่ะ พี่อุ้มก็ต้องเท่าหนู
แป๊บนึงนะ
รถตู้อยู่ไหนอ่ะ
ยังอ่ะมันไม่มีคน
พี่อุ้มเบอร์สิบ
ก็แปดได้
คุณยายต้องมานั่ง นี่อย่างเงี้ยสว่างคุณยายต้องมาทางนี้กันหนู
มีคนยัง
มีแล้ว
เดี๋ยวมากันเลย
ไม่มีว่ะ ไม่มี
มายัง
ยังไม่
ว่าหรอหรอ
สำหรับใน Facebook นี้นะคะ
ใช่มันร้อนมากอ่ะ
ก็เป็น Facebook ใหม่
เป้า
เก้า
ของอายกับพี่จ๊ะนะคะ
วันนี้อีกแล้วลูกใหม่เหรอ
แล้ววันนี้เราสองคนก็
เป้า
มันหลวมไปเปล่า
มาอยู่ที่
อุ้ยหนูนี่นิ้วหัวนี่เลยเนี่ย
เออ
แล้วเขารู้อยู่แล้วเนี่ย
ตอนนี้อยู่หนองคายกำลังจะไปคำชะโนดมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เล็กกว่าไซส์กดรองเท้า
ค่ะก็อยู่กับคุณยายจ๊ะนะคะ คุณยายมันอยู่ตรงนี้ไม่ได้คุณยายต้องมาตรงนี้
ยาย
นี่
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ใครยังไม่ได้ถุงเท้า
อร่อยไหมกล้วยอ่ะ
อ๋อ แต่มันร้อนมาก
น้องบิวรองเท้าคู่นี้คือได้มาจากญี่ปุ่นปะ
จริงๆเราก็จะทำเพจอันนี้ขึ้นมาเพื่อ
บิว
เออเหมือนอัปเดต
ไม่ใช่พี่กิตให้มา
อะไรต่างๆที่เราสอง
เพื่อนมาที่แบ่งให้แล้ว
อ๋อรองเท้า
คนทำด้วยกันนะคะก็จะ
ครึ่งครึ่งครึ่งไซส์
อ๋อถ้างั้นก็น่าจะได้
อย่างน้อยก็จะ อยู่ในนี้ได้มันไม่ได้หายไปเหมือนในเฟซเอ้ย
ใหญ่สุดคืออะไรอ่ะ
ใช่ใช่
เหมือนในไลฟ์เนาะ
ใช่ใช่
เหมือนในไลฟ์ ไอ จี แป๊บนึงนะคะขอถ่ายรูปก่อน แป๊บนึงนะคะพี่ค่ะ
ไปถ่ายรูป
จะหายไปหรือเปล่า
บอกยังเขาบอกยัง
ฮัลโหล
ยังใช่ปะ
ไฮ
ในที่สุดพวกพี่ก็ไลฟ์
แต่อันนี้คือจะใช้เวลาเข้า
ใช่ค่ะเราอ่ะจะพยายามไลฟ์กันให้บ่อยๆเดี๋ยวเราจะได้เจอกัน
ใช่ค่ะ
เรื่อยๆแหละสำหรับเราสองคนนะคะ
ใช่
เพราะว่า เพราะว่า พี่จาก็จะมีอะไรมานำเสนอ นะคะ ไม่ขายครีมแน่นอนค่ะ
อะไรอะ
ไหนพี่จ้าลองเต้นขายครีมสิคะ
ทำยังไงอะค่ะพี่หมอ ฮัลโหล ก็ค่อยๆเข้ามาเนาะเพราะว่า เราก็เพิ่งเริ่ม
แล้วตอนนี้ทุกคนก็กำลังแบบว่าทำงานอยู่ด้วยแหละ
ใช่ตอนนี้มันเป็นเวลาแบบ
ใช่
ไม่ใช่คนละเรื่องเลยนี่เขาพูดถึงเรื่องร้านอาหาร
อันนี้เรามาอยู่ที่อ่า
เรื่องร้านอาหาร
นะคะตอนนี้พวกเรากำลังรอรถตู้ แล้ววันนี้เราก็จะไป คำชะโนดกันนะคะ
แดงแดง เอากูให้เอาเลย เออใช่
นี่ยังกินกล้วยไม่หมดเยี่ยม
พี่อยู่มาหลายนาทีมากเลยพี่จะได้นาที
ก็ อยู่ไหนกัน ตอนนี้อยู่หนองคายค่ะ อยู่แดงแหนมเนือง เพิ่งกินข้าวเสร็จ เดี๋ยวเราจะไปคำชะโนด
ใช่ค่ะตอนนี้ก็คือตอนนี้กินอิ่มมากเลยอะตอนนี้หนูรู้สึกว่าหนูแบบ
เหมือนกันตอนนี้คืออึนมาก
เหนื่อยเหนื่อยมาก หนู
ง่วงมาก
หนูเหนื่อยมากเพราะว่าหนูว่าง่วง แล้วก็
จริง แล้วก็อิ่มไง อิ่มเกินไปเนี่ย เอาอีกละอิ่มละ
ใช่ เฮ้ยนี่
จาก ไอจี ตามมาป่วนในเฟซต่อโอเค แล้วเดี๋ยวเราก็จะเนี่ยแหละ วนๆอยู่ใน ไอ จี กับเฟซเนี่ยแหละค่ะ
ใช่
เดี๋ยวก็ไป ไอ จี ต่อ
ใช่เดี๋ยวเราจะไปไอจีไปอะไรแต่ว่าแค่ในเนี้ยมันมันไม่ลบออกไปจาก
เอากินให้
ระบบไงมันก็จะ
ไปไป
สามารถ
ให้จะ
อยู่ในนี้ได้แล้วอย่างอื่นที่เราจะโพสต์อีกนะคะไม่ว่าจะเป็น
เอากิน
อะไรอะไร
เราไปไปสิ
อ่า
ห้าเจ็ดสี่เอากินให้เลย
อ่า
เอากินกินกิน
อืม อืมไม่เป็นไรค่ะ
ขึ้นหน่อย เอากินให้ไปไปสิเอา ก็ไปกินกินเลย
พี่บิวคืนพี่เขาหน่อย
ขอโทษนะคะไม่เอาค่ะขอบคุณมากค่ะ
เอาเอากินให้กินกินขึ้นหน่อยเฉยๆ
ไม่เป็นไรค่ะ
ก็ไปกินกินเลย
ไม่เอานะไม่เป็นไรค่ะ
ไปไปสิ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เอาค่ะขอโทษนะคะ
เอาเอากินให้กินกินขึ้นหน่อย ครับ
เอาคือไม่ไม่เอาค่ะ
พี่พี่พี่
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอา
ปะปาลุกก่อน
เอา
อ่ะลุกลุกมาลุกมา
ลุกก่อน
อืม
อืม
อืมก็
จำเลขไว้เปล่าเมื่อกี้เลขอะไร
ห้าเจ็ดค่ะ
สี่ห้าเจ็ด
เดี๋ยวรอดูนะ
เมื่อกี้คือเลขห้าสิบเจ็ดนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ขอตัวฟังอะไรก่อนบางอย่าง แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ
ศักดิ์สิทธิ์ให้แบบ ได้จนทั้งแบบขาเข้าแล้วขาออกจนสุดปลาย
อืม
ต้องสุดปลายพญานาคเลยนะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อ ซึ่งป้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอเค สามสี่
ไลฟ์แล้ว
เดี๋ยวตรงนี้จะมีจุดที่ทำบุญไหม น่าจะมีเนาะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ได้หยอดปะ
หยอดไปแล้ว
เฮ้ยไม่ได้หยอดอ่ะไปหยอดกันตรงไหน
ไม่แต่ว่ามีตรงวัดอีกหนูว่าจะไปทำเพราะว่าแก๊งพี่เกตกับ ช่างหน้าช่างผมเขาฝากมา
ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการมาเอ่อ สักการะบูชา
อืมอือ
ที่วัดป่าคำชะโนดของพวกเรานะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ จริงๆเราก็ เอ่อ ไกลๆว่ามาขอสิ่งดีๆให้กับชีวิตเรา
คือเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเอง
ใช่ใช่ แต่เราต้องบอกก่อนเลยนะว่าอืมสมมติเราขอหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องทำดีด้วยถูกปะ แล้วในในที่สุดก็คือต้องทำด้วยเราอยากได้เราอยากรวยเรามาขอให้รวยมันก็ไม่มีทางเป็นไปได้ถูกปะถ้าเราไม่ตั้งใจทำงานหรืออะไรเงี้ยคือแบบ
ใช่
เอาง่ายว่าเราต้องต้องทำด้วยทำดีพูดดี
เป็นคนดีนั่นเอง
ใช่ สิ่งดีๆก็จะตามเข้ามาหานะคะแต่เหมือนไอ้มันแบบ เหมือนเสริมใจให้ชื้นให้ใจชื้นให้ใจมีกำลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อุ้ยวัดสวยอะ
แล้วตอนนี้เราก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็กำลัง ออก กำลังออกแล้ว
ทำไมต้องทำหน้าตั้งใจหาขมุบขมิบอ่ะ พี่กิตค่ะหนูสามารถ หนูสามารถไปทำบุญไหม
อ่า ถือก่อนค่ะ ถือก่อนค่ะ
โอ้รถอยู่ไหน
คุณแทงคุณแทงพิชชี่ คุณแทงอยู่นู่น ลูกสาว ใครจะไปทำบุญบ้าง ไปไหน
อยู่ใกล้ๆครับ
ต้อง เหมือนต้องหยอดลงไปในตู้เหรอคะ
มีอุโบสถไงอันนี้อุโบสถหลังใหญ่นั่นศาลา เราเดินไปที่รถก่อนนะ
เดี๋ยวจะไป ทานข้าวต่อ
โอ้ของใส่หลังรถแล้วใช่ปะ
นะคะ
พวกเราครบยัง
ก็เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่
โอเค
บ๊ายบาย